เป็นดาราหน่อยถ่ายคู่กับหมี
อ๋อ อ๋อ
เซลฟี่หน่อยเซลฟี่ แต่เจ้าต่อตอร์ปิโดถ่ายทันไหม
ได้ เรียบร้อยถ่ายแล้ว
เท่เป้าเท่เป้านี่เอาหนีหายไปแล้ว
เอาหายไปแล้วเหรอ
มันหายไปแล้ว
เฮ้ยแสดงว่าเราต้องถ่ายรอบๆแน่เลยภารกิจตอนเนี้ยแป๊บนึงนะเฮ้ยนี่ด้วย เฮ้ยมีหัวคนอยู่ในนี้
มันไม่ใช่หัวคน
ฮะหน้ากากเหรอโอเค
ใจหมดเลย
ภารกิจเรียบร้อยแล้ว มาดูภารกิจต่อไปให้ค้นหาประตูเพื่อเปิดออกไปได้เลย
ไอ้เจ้าต่อตอร์ปิโดแล้วนี่ใครอ่ะนอนป่วยอ่ะ
อุ้ยเดี๋ยว เหตุการณ์ฆาตกรรมเกิดขึ้น
ถ่ายวิดีโอนี้
เขาให้อัดวิดีโอไม่นะ
ถ่ายวิดีโอ
ไปเดี๋ยวฉันดูซ้ายดูขวาให้
อันนี้ที่ซิงค์น้ำก็มีให้อัดวิดีโอเกิดอะไรขึ้นอ่ะน้ำเปิดอยู่
เกิดอะไรขึ้นทำไมมีคนตายด้วย
นั่นน่ะดินี่เขาบอกให้มาเปิดประตูตรงนี้ทุกคน
เปิดตรงไหน
โอเค เปิดเข้าไป อะไรอ่ะว้าวนี่มันคืออะไรเชือกในรถสามารถใช้ได้เจ้าหมีบอกให้เอาเชือกในรถมา
ตำรวจมาเจ้าต่อตอร์ปิโด
ใช่เราต้องเอาเชือกมาไปเพื่อที่จะลงไปข้างล่างเนี่ย
ว้า
ทำไมลงไปอย่างนั้นไม่ตายเหรอ
ตายตกเอ้ย อุ้ย
เอาตายตายเลยอ่ะ
อ๋อไม่ใช่เหมือนเรายังไม่ตายนะแต่ว่ามันเป็น cutscene